มารีวิวรถเองครับ ซุปเปอร์คัพโซนิค เครื่องยนต์ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาดูของแต่ง ปั๊มเบรกเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แฮนด์อ้วนเลนทอน มือคลัตช์ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ การ์ดแฮนด์อาร์เซบิตสำเนานะครับ ป้ายเบอร์เป็น ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ อาร์ บังโคลนหน้า ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ อาร์ โช้คหน้าสูตรหัวตั้งแกน สามสิบเจ็ด มิล ล้อหน้า โยโกซุปเปอร์เซเว่น ยี่สิบเอ็ด ยางดูโล แปดสิบทับหนึ่งร้อย ปั๊มล่างเป็นคลิกไอ หม้อน้ำรถสูตร ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ อาร์ เป็นหม้อน้ำคู่นะครับ กรองอากาศแดด พร้อม ข้อเลส คาบูเอ็นโปอาร์มแท้เบิกศูนย์ เครื่องยนต์เป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบห้า มิลชักเดิม ท่อสูตรช่างแบตบ้านนอกลำพูนครับ กาดเครื่องสร้างเองนะครับ ทำง่ายๆ โช้คหลังเป็นสูตร อาร์ เอ็ม แซด สองห้าศูนย์ ครับ กระทุงเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สวิงอาร์มเป็น อาร์ เอ็ม หนึ่งสองห้า ปั๊มหลังก็ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ล้อหลังเป็นโยโกซุปเปอร์เซเว่นขอบสิบแปด พร้อมยางดูโล ร้อยสิบทับร้อย เบาะเป็นเบาะเดิมโซนิกเปลี่ยนผ้าครับ สติกเกอร์ร้านเปาสติกเกอร์จิรายุสีเหลา ถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียมสร้างจากช่างยอดปรมัตถ์กับโพ สเตอร์เป็นพระอาทิตย์จอมไทยครับ หลังห้าสิบฟัน หน้าสิบห้า สิบสี่ฟัน โซ่เป็น อาร์ เค สีทอง พักเท้าช่างสาครับ ขาตั้งสร้าง ของแต่งก็มีประมาณนี้ครับ เป็นพัดลมติดเพิ่ม ฟังเสียงเครื่องครับ ประมาณนี้ รถก็ประมาณนี้ครับผม